นะครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมปั๊มน้ำมิตซูนะครับ มีปัญหา control ใช้ไม่ได้นะครับ auto ใช้ไม่ได้ manual ใช้ได้นะครับ ถ้าบิด manual นี่ปั๊มจะทำงาน auto ไม่ทำงานนะครับโอเคเดี๋ยวอย่างนี้ก็น่าจะมีปัญหาเรื่อง ตัวนี้เป็น สูบ สูบน้ำขึ้นแท้งนะครับขึ้นถังสแตนเลสด้านบนนี้ต้องไปตรวจเช็คลูกลอยด้านบนนะครับว่ามีปัญหาหรือไม่นะครับ เพราะว่าการส่วนมากจะมีปัญหาที่ลูกลอยนะครับ โอเคขึ้นไปวัดแรงไฟดูด้านบนนะครับ อ่ะตอนนี้ช่างแมวขึ้นมาด้านบนแล้วครับ มาดูลูกลอย โอ้มดนะครับ มดเข้าเต็มเลย อืมนี่เองคือสาเหตุนะครับ โอเค นางนี้ต้องวัดไฟดูก่อนนะครับว่าไฟมาไหม อ่ะจากมิเตอร์เป็น เอ ซี นะครับ ก็ วัดตรงใส่ไหนก็ได้นะตอนนี้ต้องได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะย้อนมากับคอยอยู่ อ่ะสองร้อยสิบแปดโวลต์นะครับมีไฟนะครับ ลองดึงสายนะครับ อ่าดึงก็ไม่ทำงานนะปั๊มน้ำไม่ขึ้นนะครับ อืม น่าจะเป็นปัญหาที่มดนะครับ โอเค นี่ช่างแมวก็เตรียมลูกลอยใหม่มานะครับ อ่ะก็ต่อให้ตรง ตามรูปนะครับในแท้งผูกเชือก New S พี เอส เจ็ดสิบ อ่ะราคาก็นี่สามร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับราคาได้อยู่ โอเค ตัวอย่างนี้ก็จะมีข้อดีนะครับตัวนี้ก็จะ ระบายไอน้ำนะครับออกได้ ก็เป็นไมโครสวิตช์นะครับ อันนี้เมื่อกี้วัดจะมีไฟย้อนมาจากคอยนะครับจากคอย คอยแม็กเงียบตรงตู้ control นะครับ หรือรีเลย์แล้วแต่นะครับโอเคตอนนี้ก็ดูที่ต่อสายเดิมได้ว่าต่อ โหมด A หรือโหมด B นะอันนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง อยู่ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ต่อโหมดไหนอ๋อ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ โอเค อ่ะตอนนี้ก็ต้องใส่ ถอดตัวเดิมออกก่อนนะครับถอดสายนี้ออก สายไฟออกก่อนแล้วก็เอา ตัดสายเอาชุดลูกลอยออกอีกทีนะ อือหือแน่นนะครับแน่นอยู่ อือหือถอดสายหนึ่งไม่สะดวกมือเดียวครับ โอเคนี่ก็ถอด ตัวลูกลอย ตัวเดิมออกนะครับ โอเคใส่ตัวใหม่ตัวนี้ขันล็อกด้านล่างนะครับ ล็อกฝาตัวนี้กับแท้งนะครับ แล้วก็ค่อยผูกอ่า ลูกลอยน้ำอีกทีนะครับ เดิมนี่อันใหม่อยู่นี่นะครับ หย่อนสายไปก่อนก็ผูกตามนี้แหละครับหย่อนนี้ ตัวนี้หย่อนเข้าถังนะครับ ตัวนี้ก็ขันด้านล่างนะครับเพื่อล็อก ตัวลูกลอยไฟฟ้านะครับให้แข็งแรงนะครับ โอเคนี่ขันล็อกนะครับนี่ก็ผูกลูกลอยนะครับ ให้มันเอียงประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะประมาณสักสามสิบเซนนะฮะหรือฟุตหนึ่ง นะครับ นี่ ถังเล็กนะครับ นี่ก็จะมีน้ำอยู่ ก็หย่อนนี้ นี่ก็มีต่อสายแล้วครับ โอเค ก็ลองดึงดูนะครับ ว่าน้ำขึ้นไหม น้ำเห็นขึ้นเลย สายหลุดไหมเนี่ย ตามหลักมันต้องขึ้นสิ ดึงไว้ก่อนนะครับ น้ำหนักไม่พอ ต้องวัดไฟดูครับไปดึงไปดึงสวิตช์มันต่อแล้วนะ ต้องเป็น สองร้อยยี่สิบสอง จะดูไงวะเดี๋ยว ต้องมือหนึ่งดึงมือหนึ่งวัดนะเนี่ย ดูปลักคีบกัน จับปลักคีบนี้แล้วกันจะดึงยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว ดึงเกี้ยวเลี้ยวกันกันเนี่ย เดี๋ยวเอาใส่ใช้แท้งดึงกันนะฮะ ดึงผ่านมาอย่างนี้ก่อน ดูว่าเป็นศูนย์หรือยังนะครับ โอเคเป็นศูนย์แล้วครับ ศูนย์แล้วทำไมไม่ทำงาน ไม่ทำงานนี่ต้องไปดูข้างล่างอีกทีนะครับ ตอนนี้คำสั่งนี่เป็นศูนย์แล้วนะ น้ำประปาไม่ไหล ถ้าปล่อยปล่อยลงนี่นะครับ ปล่อยลงนี่สวิตช์จะไม่ต่อนะครับ จะกลับมาที่สองร้อย ยี่สิบสามโวลต์นะครับ โอเคลูกลอยโอเคแล้วแต่ว่า control ข้างล่าง หรือว่าสายหลุด ถ้าสายหลุดมันจะไม่มีไฟย้อนมานะครับ ก็ยังมี ปัญหาอยู่ดีเดี๋ยวต้องไปดูข้างล่างนะครับ แกะดูกล่องข้างล่างนะครับจะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเข้าคอย ตัวนี้เอา สีแดงนะสีแดงนี่เป็นลาย ลายเข้าคอยรีเลย์นี่นะ นี่นะ ย้อนสีดำคอยนี่นะ คอยแม่เงียบนะจะมีวงจรอยู่เนี่ย ย้อนเอานี่มานี่สีดำเข้านี่ สีดำตัวนี้มาจากด้านบนนะฮะลูกลอยไฟฟ้า เดี๋ยวนะ ย้อนและอีกด้านหนึ่งสายฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น N นะฮะ N เข้ามานี่ ต่อเมื่อสายไอ้น้ำเทากับดำนี่ต่อนะครับมันจะเป็น ไฟตรงนี้ก็จะหายไปนะฮะตอนนี้จะมีไฟย้อนทั้งสอง จะมีย้อนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนี่ สายหลุดมั้งนี่ โอเค ดีเขามีเดินแก้ระบบใหม่ตรงนี้ด้วย เทสก็อย่างนี้ฮะจัม สายตัวที่เป็น neutral นะครับโหมด auto นะครับ แล้วก็จิ้มตรงนี้นะฮะ ปั๊มก็จะเดินนะฮะ ปล่อยต้องตัดนะครับก็คือแม็กทำงาน ลองอีกทีนะครับ เนี่ย อืม แม็กเงียบทำงาน ปล่อยก็จากนะครับ ก็เปรียบเสมือนลูกลอยต่อ เมื่อกี้สายไอ้ไฟนี่หลุดเส้นหนึ่งนะฮะ Manual อ่าตอนนี้ตั้ง auto อยู่ พอดีหลอดไฟตรงนี้มันดับไปแล้ว หรืออาขาดวะ ไม่ขาดนะ resistor ก็ ร้อย เค นะฮะ หลอด แอล อี ดี โอเค test แล้วก็ประมาณนี้ฮะ ตัวนี้ก็สายลูกลอยนะครับ จะมีไฟย้อน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ๋อ ดูแล้วเมื่อกี้อาจจะไม่ขึ้นเพราะว่าเราดึงดึงไว้น้อยไป เพราะตัวนี้มันวิ่งวิ่งขึ้นสูงอยู่ บางทีพอน้ำขาดเนี่ยต้องต้องปั๊มนานอยู่กว่าจะขึ้นนะครับ
สี่ตัวแต่จะเปิดไม่พร้อมกันนะ
อ่าโอเคครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ ตู้ control มีลูกลอย ก็เพื่อไม่ให้ลูกลอยมันกินกระแสเยอะนะครับ ไม่ร้อน ใช้แมกเนียมมา control เอานะครับ